อ่าถือว่า คิดบ่มาหาบ่ได้คิดบ่ออกซอกบ่เข้าว่าสิซื้อปลากระป๋องยี่ห้อใด
ต้อง
รุ่นใด
บ่าวเตียงทอง Channel
แมนต้องบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากระป๋อง
แซ่บนัว
บ่าวเตียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าสินค้าเนาะ นี่ก็เป็น อ่าของอ้ายแล้วสินะอ่าสนับสนุนกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อ่า
เอาเนาะดี มันชม
เบ่แล้วแต่ได้อ่าผู้ใดมักส้มก็บีบใช้ ผู้ใดมักพอดีก็กินพอแล้ว
มันหา ลายอยู่ใช่ อืม
ปล่อยไปหาพาน้องไปหาหมอถึงเนาะปล่อยบ่พาไปแล้ว
เออ ก็ยังดีอยู่ว่ามันตอดพอดีเฮ็ดเป็นโชคกระจับเลยนะ
อืมจักสิ
ปาก ปากกระจับโชคกระจับเลย
นั่นแหละเขายังเขายังว่าอยู่แต่มันแหลมออกมา
เออ
อ่าจักสิไปพาไปหาใช้ว่าฉันบ่พาเขาคลินิกผู้เดียวนี่ว่า
เออ จักแม่บ่น้องแววตา
เนาะ บ่แม่นหาหกแม่พุ่นหรอ
ก็เห็นคงแม่งว่า
แม่เดียว
แม่เดียว
เออใครอยู่ บ่เตียงทอง Channel
โอ้เนาะเปิดภาพมา เห็นเบาเตียงยิ้มเป็นแว่นอยู่พี่น้องเอ้ย เบาเตียงทองว่าซั่นเนาะทางนั้นมันจับผ้าซอยอยู่ช่วยช่วยอยู่โย
ที่อนาคตที่
ฮะ สิจัด
ย้ำเพิ่นแล้ว
สิย้ำบ่นี่โอ้โธ่ เนาะ มาพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้วไม่พ่อเพิ่น
บ่นุ่มเหิกเรียบร้อยพ่อนี่ โอ้
คำบ่พันก็บ่พ่อ
ข้อยเองคือกันได้ข้อยก็บ่ได้กินดนแล้วปลากระป๋องง่ายแล้วนี่ แต่ว่า
เออลองกัน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใด อยากซื้อซีมเนาะซื้อกิน หรือว่าอยากซอยอุดหนุนเนาะ ให้ไปแจกจ่ายอ่ากับพ่อแม่พี่น้องที่ขาดแคลนพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่า คิดบ่มาหาบ่ได้คิดบ่ออกซอกบ่เข้าว่าสิซื้อปลากระป๋องยี่ห้อใด
ต้อง
รุ่นใด
บ่าวเตียงทอง Channel
แมนต้องบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากระป๋อง
แซ่บนัว
บ่าวเตียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าสินค้าเนาะ นี่ก็เป็น อ่าของอ้ายแล้วสินะอ่าสนับสนุนกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ถือว่าเพิ่นผลิตอยู่ไทยเนาะเพิ่นผลิตอยู่ไทยแต่ว่าเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นโลโก้บ่หรือว่าจังใดแต่ว่าแล้วก็สูตรนะ สูตรนี่นี่เป็นของบ่าวเตียงทองบ่ อ่าบ่าวต้าก็บ่เป็นว่าเนาะพี่น้องเนาะต้องเจ้าของเพิ่นบรรยายเด้อตัวนี้เด้อ พูดแต่ว่า ซื้อซีมซื้อกินเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บอ่าแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย แถมลายโตอีกเนาะบ่นุ่มเนาะ อ่า บางบางกล้องนี่บรรจุบ่แม่นฮอดหกโตพุ่นบ่
แม่นบางเทื่อตัวน้อยฮอด
เนาะตัวน้อยมีฮอดหกโตพี่น้องเอ้ยเอาว่าแล้วก็สบายดีก่อนตะนุ่มเฮาเนาะโดยโดยเบิ่งเบิ่งข่อยก็สิตั้งกล้องไว้ก่อน อ้าโธ่ พี่น้องเอ้ยว่า ไปใช้บ่ได้คือเก่าอีกแล้วเนาะมื้อนี้นะเปิดภาพมาบัดใดก็มีแต่ฝนตกลิ้นน้อยน้ำยางอยู่พี่น้องเอ้ยตกคือเก่าอีกแล้ว บ่าวเวียดครับ น้องแววตาก็เป็นจังไดเนาะไปฮอดเพื่อน น้องลูกป่าเพิ่นละบ่เนาะพี่น้อง เอาจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย
ควันไฟควันไฟ
เดี๋ยวสิแกะแล้วทีนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาบ้านนาบ่
โอ้บ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาเนาะเฮ้ยมันหอมันบ่ได้
จักโตจักโตนี่ สองตัวนี้เนาะมันใหญ่สาม
สามสี่
โอ้สี่โตพี่น้องเนาะโอ้ยแน่นๆเลยเนาะเอาสบายดีชาวต้าพี่น้องอ่อน
สบายดี้
โอ ย โอ้ ทุกปวดปู ปักมาโอ้
ต้มน้ำมัน
เนาะ
ลมก่อนลมก่อน
อยู่
บีบผักนาวใส่จักหน่อย พริกดิบมีบ่ตะนุ่ม
บ่นั่นแหละเวลาอี
เนาะบ่มีพริกดิบใช่น้ำปื้อ
นี่นี่
รวยรวยเลยพี่น้องเอ้ย เอาบีบลงไปหมักนาวบีบลงไป
มาใส่ก่อน
อ่า
ต้มหน่อไม้เด้มากิน
มีต้นไม้อีกบ่ฮะ
ต้นไม้บ่ได้ตำแจ่ว
ไม่เปาะนะ
ไม่เพาะ
นี่เดี๋ยวก็กินกับอันนี้ก็ได้นี่
เออนี่
มีบ่มีบ่
อุ๊บปากน้ำก็ปูสเปนอีก
นี่
เออบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเด้
<laughs> เพราะยันเพิ่นกี่ดี
บ่
บ่เห็นในอันนั้นแฮงกระเต็ก โอ้ใน
<laughs> บ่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 
เขาเห็นในอันนั้น
คือกันนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะจำเฮาเฮ็ดค้าเฮ็ดขายแต่แม่นอยู่จะ
อ่าโต
บ่ได้ถือหรอกพี่น้องเอ้ย อ่า
โอ้เนาะพอดี มันส่ง
บ่ได้แต่ได้อ่าผู้ใดมักส้มก็บีบใช้ผู้ใดมักพอดีก็กินพอแล้ว
พอแหละ
มากินมังกรเนาะ
แต่กระตูคือเจือนี่
ไปเอานะก่อน
เออไปเอาหน่อไม้บ่
ไปเอาหน่อไม้
ไม่
มามามาหน่อไม้ก็ถือมารถเนาะ อ่าทุ หุ้ยเนาะคักกะลีบาทนี่พี่น้อง
ปลาบ่เสียงทองใช่ไหม
ปลากระป๋องปองกระปลา
วันไทยอยู่สิ
เฮ้ย มาเนาะบางว่า เจ้าของปลากระป๋องเพิ่นคือสิเห็นคลิปนี้ใช่อาตะนมโปรโมทให้ เพิ่นว่าบ่ได้เจอบ่ได้พ่อโดนแล้วนี่นี่เพิ่นว่า บ่ได้ว่าแต่ไอ้นุ่มว่าซั่น มุมไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อซาต้าเจ้ากินได้แล้วบ่
กินได้แล้ว
โอ้ปลากระป๋องนะโอ้ อ่า ก็ผลก็แห้งเติบได้พี่น้องเนาะ สวาดสวาดเยอะ ไม่เปาะอันบ่ฮะ
มันก็ถอดเกิบโอ้ยตายเลย
แม่มัน
โอ้
อืม
มามามาเด้อ
ใช่ครับ
แต่นุ่มเห็นเห็นเห็นข้าอยู่เห็นข้าอยู่ ได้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 
อ๋อ
โอ้เห็นบ่ทีบบ่แดดนี่นี่พอดีเลย แต่จะเดิมได้เนาะกวบ
อืม
ปิ้นกวบหัวกันแห้งแล้ว
เอา มาจอดใช้
เอาไปนี่เดี๋ยวนี้
อืม
เออ
อ่า
อยู่
มันเป็นคนที่อยู่คอ
จืดแล้วบ่แม่ปอฮะนี่
จืดแล้ว
จืดแล้วบ่
ต้มเมื่อคืน
เอง
กินมาได้นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่ง
มาทดลองมึงบ่าเตียงกัน
อ่า ได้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 
เพิ่นอยู่ทั้งเพิ่นไปมาถึงหนาวเพิ่นมึง
ลองเบิ่งก่อนนะเนาะ
มาทำเจ็บทำตึง
โอ้ได้แล้วได้แล้วกินกับนี่แหละตาตาบ่กินตาตา
โอ้ยเชิญแซ่บอ่ะ
ว่าเจ้าสิกัดมันพริกห่าวนี่
ผักหอม
อืม นี่ก็
มันมาเปาะ
ผักได้มันสมหน่อไม้นี่นะ
แม่น
ถ้าว่าแกงเนาะ
แต่คล้ายๆว่าหน่อไม้แบบเพิ่นเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้นี่ เก่งขนาดจากเพิ่นเที่ยววัดวัดเลย
ค่ะ
อืมอืม อืม
ข้าวคำเมาอุ่นเลยบานนี้คือว่านอน แต่ยัง
เจ้าเจ้าก็นึ่งหลายๆมันเป็นข้าวเย็น
อันนี้
มันแบบอย่างอะไร มันหลายอย่างอะไรมันหลาย
นะ แบบมันข้าวเก่าข้าวบ่มีน้ำมันเลยเนาะ
อืม
อืม
มันหอมมามีมาแค่นั้น อืม
สุดยอด เจ้าเคยหรือบ่แกง
อืม
อืม ไปบวกอย่างเล่าลง
อืม
กัน
นี่หมดเลย นะครัวนี่พอกัน ไม่ใช่ครัว
ยังวะ
ตอนนี้จะกินมันนี่นะ
เนาะตัวมันชุกก่อนนะ
แล้วเพิ่นนำมาบ่แห้งเลยเนาะ
สุกเรียบร้อยแล้วมันสุก
บ่ได้คำครัวนะมัน รสชาติมันเปลี่ยนรส
อ่า
กินมันนี่คือว่า
ตัวตัวก็ไม่ไทย
ว่าเพิ่นเฮ็ดสุกมาแล้ว เพิ่นเบิ่งว่าก้างมันนี่จนเปื่อยนะ อืม
อืมอืม อืม อืม
อ้าวกินอย่างเดียวค่ะ กินได้บ่ขนมเนาะ
บ่ บ่แม่
อืม
แม่รู้
อ่า
ทำไทยอ่ะ
อืม
มาเด้อกินหอมกันเด้อ บ่ลืมเอิ้นจังเนาะ
ว่ามาเด้อ กินบาดเตียง
ทั้งยำทั้งยำนะมึง
ไม่ได้กินกันถึงอ่ะ
พอแล้วก็ช่วงเพิ่นน่ะมาใหม่ๆนะพี่น้องป๊าด มี เอฟ ซี แบบสนับสนุนชื่อเทื่อละ ลังสองลัง
มันท่านนะ
แต่ว่า
มันน้ำมันผ้าบ่มี
อืม
ไม่เห็น
แต่ว่าส่วนหลายระว่างแต่น้ำ มันนี่มา
อืม
เนี่ยอยู่ที่โน่
ชั้นปกติมันเขา ในในบ้านเวียดต้องเอามาขาย นี่เวียดบ่
พอแล้วก็แบบโบราณเลยแต่นุ
มาโต บ่ได้แซ่บบ่ได้มันเฮ็ด
มาบ่
มา
หนึ่งโบราณทอง อ่าคนยังบ่ฮู้จักแบบ อ่ายังลายนะต้องแบบช่วยกันโฆษณาพี่น้องเลย อย่างคนรู้จักหลายเฮาเฮาก็ต้องลงไปว่างหลายบ่อนเนาะ
เพิ่นมาให้พระพรโปรโมทในเทอหนึ่งเลย
นะ อืม อืม โอ้เราจะมีลูกแล้วบ่พรบ่แม่น
มัน
บ่พรบ่
มัน คือประมาณลูกเขาเนาะ
มาแล้ว ยังมันออก ไม่ได้สตา เนาะประมาณแล้วทันออก เออค่อยค่อยว่าพิษบ่
แล้ว
โอ้ยเจ้าอย่าเต้นอย่าเต้นก็เป็นห่วงลูกคอยว่ะ อย่านุ่งทงอ่าหัดหัวลูกร้ายว่ะ
แห่แห่ได้หน่อยเนาะให้นะ
อืม ก็อยากกินทอดจิรอเหรอ เบิ่งแล้วตลอดที่เรามาผิดลงเนาะ
เบิ่งอยู่
ยันลิ้นเบิดมือมันเนี่ยแซดไปแซดมาพี่
ลิ้นวันแล้วหนูเทนหัว
มีกันจะเห็นหัว ตกเช้าตกเช้า
ผลลิ้นนั่นนี่นะเหมาะสำหรับโห้ยปุ๋ยหน้าโคก นั่นอย่าแห้งไหน
นั่น
หน้าโคกก็มีน้ำเนี่ยโอ้ย โห้ยปุ๋ยในเรื่อง
พวกน้าถึงน้าถามอะไรมันลุกเนาะของนั่นแหละ
รูป ต้องลามแดดก่อน
ดังน้ำเป็นบุคคลไป
อืม แบบช่วงเขาไหม้ชื่อไว้ ชื่อเขาพันสิบเอ็ดแต่ว่ามันมันเหนียวครับ มันอ่อน
บ้านเรือหมูตัว
ตัวเลย
อืม
เขาพันสิบเอ็ดเหนียวขาวครับ
แต่มากินแล้วก็ อะไร กีฬาอันนั้นชนร้าย ไม่ได้อยากเขาแข็งเขาจะอยู่ขาย
ยังว่าเขาอ่อนผู้ใดก็เบื่อขายเนาะ
เนี่ยเขาเอาไว้ หนึ่งกิโลมันถั่วแข็งฉันเอาลงเรา มาแต่ของอะไรซื้อ ลงเราเอามา ไปซื้อกับเราเพียมาเนาะ
แม่นกับผู้เพิ่นไปซื้อเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันดอกพี่น้องว่ามันสิเป็นข้าวแข็งหรือข้าวอ่อนซื่อนะ มีแต่เราผู้บริโภคผู้กินเนี่ย
เอาอุ่นนี่เลยอ่อนมัน
เป็นข้าวเย็น
อืม เลือกเป็นน้ำไม่ได้อันนั้นเนาะ แบบว่าเฮาเอาไว้นะ
อืม
แบบ ออมแบ่งถึงนะ
อ้าวมันคือข้าวมันเกิด
เก่าเนาะ
คือเรา พอมัน พอมันเย็นโตแล้วมันก็ มันมาแล้วก็มันเบิดยางมันจ้ะ เขา
นะทำทำไหม
อืม
นั่นเป็นไปลงสอบเลยเนาะ
แม่นแม่น
กระเบื้องเต็มนอน
เพราะว่าเพิ่นซื้อข้าวหลายเจ้า แซ่บอีกเนาะ
ไทยอันนั้นบ่ บ่คักเสียรสชาติแล้วเขาเอา
หรือว่า มีใบหูใช่แน่
อืม
บ่เผ็ดบ่
มันงาม
อืม
แต่เขาใช้อยู่ใบ
แล้วอดเอาเรื่องพริกเป็นมาก กินแห้งแล้ววะ
อืม
มาก็อยากมันได้แบบ มันกบว่า
มันไก่ <laughs>
เอาไว้ มาน้ำแม่น้ำเบิ้ลมันกบ
เอาเมื่อส่งป้าไว้อันนั้นหมูเอาทำมาเขาก็
อืม
โอ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวขับบอกมึงเอาสองพันสี่บอกมึง
เดี๋ยวมายังคนไปนั่นให้เมื่อเอานั่นนะ
อืม หวานเนาะ
คือเจ้าเห็นแล้วยังน้อยๆหนึ่งคอยมามื้อนั้น
หวานเนอะปลาน้ำก่อน
อืม มันลืมก่อนแล้วหนึ่งคันนะ
เพิ่นเข้าใจว่าบ่าวเวียดได้เอาไก่ให้เพิ่นน่ะ
อืม
แท้จริงน่ะไก่ค่อยบ่สองเลย
อืม
อืมเพิ่นเลยลำไรอยู่ว่าบ่าวเวียดเอาไก่ให้แล้วว่ะ
เออ ว่าเอิ้นกับว่าอีก
นั่นแหละเนาะมันมันผู้ที่เอาให้บ่บ่ได้เนาะ
อืม อ่าแท้จริงน่ะไก่ค่อยบ่สอง ค่อยให้เพิ่นสองโต
ผู้ได้แล้วบ่ได้เอาให้
ค่อยน่ะเอาแล้วตัวนึง
อืม
แต่ก่อนๆแล้วเลยให้แล้วสองโตเราเราเลยคิดว่าบ่าวเวียดตัวนึง
บ้านเราถาม โง่เอาแล้ว
อืม
เอาแล้วว่ะออกมา
ตัดมาอีกดิบไปเลยเก้าสิบห้า
เนาะ อืม
มีผิดดี
มีหน้าแกงด้วยเหรอล่ะเลย
โดย
แบบบ่ต้องบ่ต้องพานะแบบทุบๆก็
ถูก แซ่บได้ครับถูก
เอาเมื่อไหร่เจ้าสิแกงเจ้าเจ้าโทรบอกค่อย
โดย
เอาสิได้ซื้อเครื่องแกงมันเด้ซื้อกระดูกหมูครับจำบ่โทรเลย เดือกลับมาโอ้ยลืมแล้วจ้ะ
แกงมื้อน่ะก็แกงจะของไทย
โถเพียงกันยังว่าอยู่โทรศัพท์ ดับไปเลย
บ่ได้จักรีเลยบ่
ทำเอา
บ่อ้ายแบตหาเต็มร้อย
เสียบคานั่นแหละได้
แต่มันเปิดบ่ขึ้น
เออ เป็นไปได้
คันเสียบคาก่อนแบตสำรองแล้วเออได้ คันมันแบตสำรองแล้วก็แล้ว
ว่าตั้งโต๊ะก็หน่วยหนึ่งสี่ห้าแสนเลย
ได้กับมันยัง มันยังดับอยู่ที่เขา
อืม
เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยแต่ว่าดับ
เดี๋ยว
เสียบใส่กับหรือว่าเป็นน้ำเฮาสากใส่ไผอันนี้หลายเฮาว่า
บ่แม่น
อืมเสื่อม
เออแต่เก่าก็บ่เป็นหยัง
เสื่อมนะ
เป็นสองสามปีแล้วซื้อโทรศัพท์
ทาง
มาบัดนี้หมดแต่ข้าเฮาสากใส่
ย่านนะเบิดตุ้มตามถึงแห้งแล้ว
อืม แต่ข้าเฮาสากใส่ไผนี่แหละบ่เป็นเลย
บ่แม่นฉากไผนี่ข้อยก็ไปสู่ฉาก
สนุก หากวดน้ำมาในของก่อนแล้วก็จือ อืม
ข้อยก็ไปสู่ฉากใส่ไฟกับแสงครับมีแต่มาฉากไฟฟ้า
เขาพอน้องแววตาเพิ่นน่ะ ที่เพิ่นฉากในก้อน ธาตุวิทยุเฮานี่
แบบ
โอ้ย
จุ่มมันใส่แล้วน้อยเดียวเอาออกอ่ะ
นะ
เต็มไว้แล้วรุ่นข้อยเคยเห็นอยู่
เพิ่นขึ้นภูเด้ เพิ่นขึ้นภูขึ้นหยังนั่น บ่มีไฟหยังโอ้ย
แบตนี่บ่ได้หมด
มีแต่ใช้เท่านั้นนะ
บ่ได้หมดบ่ได้หยังอ้าย
เป็นจังไดล่ะคือย่างแววๆมาแล้วบัดนี้
หักเขามันดับ
มาไว้เนาะ
อืม
อ่ะมันพ่อน้องป่าบ่
เนาะคือว่าทำนาย
มายำกินมา
เรียกว่าเรียกรอคิวบ่
อืมเบิ่งเบิ่งเนาะเป็นจังไดน่ะใครเนี่ยแต่ข่อยอะตุ้ยบ่เบิดเนาะจันบ่แฮง
บ่
บ่เพิ่นน่ะนะเพิ่นน่ะนะ
กิน เออ
อืม ใช่แล้วบ่แฮงเนาะตะนุ่ม
โอ้ เกือบไหมเนาะ
อืม โอ้ย โอ้ยจังซั่นแหละแม่นบ่ทันได้กินบ่เตียง กินบ่เตียง
เดี๋ยวพอทัดนี่ก็ดี
เป็นจังไดคือกลับมาแล้ว เออ
โอ้ลงดำลงดำนา
แม่นแม่นเพิ่นยามเวียกยามงานเพิ่นลงให้ลงนาเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
ไม่เด้อฉันเนาะ
บอกว่าให้ข่อยอยู่บ่หน่อไม้เปาะน่ะ
กิน
นี่
เดี๋ยวสิเบิดแหละ
จงอยู่
กินหมดแล้วอื้อทีเนี้ยขนมเนาะก็ยังกันเอิ้นเนาะ
มีแต่ว่าเออมาเด้อ
มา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 เนาะ
โด ยโดย
อ่
สบายดี
สบายดี
าเนาะสบายดีสบายดีโอ้ย
สบายดีสบายดีกันได้ค่าข้าวรอบนี้
โอ้ยแต่ละคน
กินข้าวกินข้าว
อ่า
อืมใหม่อันนี้บ่
เนาะ
ตามมาเบอร์นี่
เนาะ
โอ้เพิ่นไปรับจ้างเพื่อ
เชื่อชื่อเห็นได้
ไปดำนา
มาชื่ออันเชื่อให้ลูก
เพื่อสิ่งนี้ เพื่อสิ่งนี้
เนาะ
ทำงานดำนาสองวัน
อืม
ใส่เสื้อสุดหนึ่ง
อืมแล้วเชื่อตัวนึง
ข้าวกล่องหนึ่ง
ดีแล้ว
เออเบิ่งเอาเด้อเนาะบัดใหญ่มาอ่า
ว่าเราจะได้เห็นเจ้าของอยู่
เออได้เห็นอันนี้สิบปีก็บ่แปลใช่นะ
บ่ไว้ใช้ก็เพียงเดียวจื้ออันนั่นได้
อ่าจื้อได้เพราะว่ามันเข้า YouTube เลยเด้
แล้วพวกได้ชุมเจ้าเขียนชื่อชุมเจ้าเข้าไปรถสาวตาบ่าวนุ่มเห็นรถชุมเจ้าสองคนฮะ
อืมบัดจะเฒ่าไปเบิ่งรถ
ว่าไอ้ติ
เห็นคือเก่าเนาะเอ้า
แขวอันเป็นร่อนมันก็ยังเห็นคือเก่า
อ่า เด้อสวัสดี อ่าคือกันกับเพลงอยู่แล้วเพลงเก่าๆยุคเก้าศูนย์พิงเข้าไปก็เห็นคือเก่า
มีใครยังกิน
อืม
เพิ่งตอดเพิ่นใหม่กินเอาไหม
เกี่ยวเลย
อ่ะอัปเดตอ่าน่ะน้องแววตาหลังจากเพิ่งตอดได้
บ่เกี่ยว อืม
สองมื้อ
สองมือ
เบิ่งด้วยเงียงใช่เงียงบวงด้วย โอ้โยกโยกเวลาอยู่เนาะ
กุ้มไม่ค่อยไปหาพาน้องไปหาหมอถึงเนาะปล่อยบ่พาไปแล้ว
เออ ยังดีอยู่ว่ามันตอดพอดีเฮ็ดเป็นโชคกระจับเลยนะ
อืมเป็นสิ
ปาก ปากกระจับโชคกระจับเลย
นั่นแหละเขายังเขายังว่าอยู่แต่มันแหลมออกมา
เออ
อ่าจักสิไปพาไปหาใช่ว่าฉันบ่พาเขาคลินิกผู้เดียวนี่ว่า
เออ จักเมก็น้องแววตา
เนาะ บ่แม่นหาหกแม่พุ่นหรอ
ไปเห็นทงแม่งว่า
เมเดียว
แม่เดียว
เออยังใครอยู่เห็นเนาะ
สามีสามีเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นละหัวอยู่เนาะเพิ่นเห็นตอนว่ากินข้าวก็บ่ถอดแมสอันนะ
หาหกแม่เจ้าเอ้ย เออ
โอ้
มันยังกินข้าวบนจนบ่ทอดนั่นโพ
ย โอ้ยมื้อนั้นน่ะ
เออ
ท่วงไปท่วงมาทอดเพิ่นก็ได้
อืม
โยเนาะเฮ็ดได้ว่าต้อง
บ่ได้ขึ้นมาน้ำมือเดียวแม็กรถกับดุ้งทางวอต้าเพิ่นก็โอ้ย
จักตูนคุมใส่มื้อนี้จนเปิด
เดี๋ยวว่าแกแนวนักแนวนาแกเขามาให้
ถาม
อืมจบเลย
เขาบ่นุ่มอีกบ่วะ
ถามเด้อถามบ่นุ่มเด้อ
ผมบ่ เออ
แม็กได้ว่างาม
อันนี้ไม่ดอง
นะ อืม
ไม่บ่กับป่า
โอ้น้องปลานั่นเพิ่นลงดำนาบ่
กับป่า เออแม่น
อืม
ทำไมก็ยังอยู่นั่น
เตี้ย อืม
บอกเอามาเก็บ
เฮ้ยเจ้าก็จะพ่อเก็บไว้ล่ะบางเทื่อมีคนยังอยากอยู่เด้ซะ
อ๋อยังอยู่พุ่น
กับปลายังบ่
อืมหรือว่านี่อยากแน่นอนตะนูเนาะ
เออ
อืม
บ่กับปูกับปลามามาก็ยะเนาะบ่เตียงนะ
อืม อืม
โอ้เจ้าบ่มักบ่รับบ่
มักอยู่แต่ว่าบ่มาก็ยะเนาะ
มักนี่ได้
ยันจุมเจ้าแล้วมีแนวอยู่แนวกินเว้าดอกจุมข่อย
อ่า อืม
อ่าจ้ำพริกจ้ำเกลือก็ได้ดอก
เฮ็ดได้จ้ะ
เอาเพิ่นแกงเฮ็ดกับหมู่กินเบิดป้าแหละ
อืม
เว้าคือไอ้เตียงแล้วเนี่ยคันเดียวมากินอีกอยู่ เห็นได้ฉันเนาะ
โดย
คือของอ้ายเพิ่นก็เดินทางไปขอนแก่นมื้อนี้เนาะ
ไปจังว่าขวมแล้วบอกนี่จังได๋
จังว่า อาจจะแล้วล่ะ
โอ้ข้อยเราข้อย ว่าอันเจ้าต้มมันน้ำมันสิไว้อาบให้ น้องตุนกล้าได้ต้มหรือไม่บ่ใช่
บ่
หมดแล้วต้มน้ำนั่นแหละ
เออ
ไปจะไปอาบให้เพิ่นนี่แหละ
หมดแล้ว
เออเบิดแล้ว
บ่ได้บ่
ของป้าจะมาแคะ
อืม
แต่ก็ว่าแม่ลูกเมียข่อยบ่ทันกินได้ยังเท่านี้แล้วเบิดแล้ว
อืม อย่าว่าข่อยสิบ่กิน
บอกดี
อืม
นะฉัน
มันเป็นแนวบดีนะ
ไอเบียดที่บ่กิน
อ่าเป็นร่างบ่ดีเอ้ยติ
หืม
บดีลูก
อ้าวเห็นบ่เพิ่นเว้าหยอกกันอยู่เนาะ
เออเว้าหยอกกันเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย
ยังคือบอกว่าดอกคือเอาเอา
เอาแม่ฉันลูกเมียข่อยบ่ทันได้กินได้ข้าวเลี้ยงเท่านี้แล้วฮะ
พ่อคือบ่จิตชื่อมักชลีมาได้เอาไหมกินไหมลูกเมียข่อยบ่ทันได้กิน
อืม
เอามามากิน
อืม
ให้ข่อยกินข่อยก็บ่กิน
กิน
อืม
แล้วเนาะเว้าคักปานน่ะ
อืม อ่า
ข่อยซื้อมาให้เมียข่อยว่าลูกเมียข่อยบ่ทันได้กินโอ้
ถอยยาว
ข่อยยาวแล้วข่อยก็ได้ อ่า
เอา
บ่แล้วก็
กับป่าเมียของยังไม่ทันกินดอก
เออ เนาะ
โอ้ยนั่นเรือเพื่อ
เออเมียของยังไม่กินเอากิน
อืม
รีวิวให้เราเนี่ยเห็นว่าเราเอามาต้อนกันโดนๆได้เทื่อกัน
โอ้ยรีวิวอะไร
เมื่อยเมื่อยเว้าแล้วกับตานุ่มนะ
แต่ว่า
เอ่อรีวิวให้ข่อยแม่ฉันน้ำข่อยท่านได้มีเนาะ
ฮะ อันเจ้าก็รีวิวแล้วแล้วไม่ใช่เรารีวิวเจ้าเนาะ
อืม
บ่ให้ไอ้หนุ่มแล้วรีวิวให้นะ
อ่า เป็นอะไรแซ่บ
รีวิวแล้วแล้ว
อ่า
แซ่บเวอร์ปากเปือยังไม่หยุดกิน
ปากเวอจนยังไม่หยุดกินอ่า
อ่า เออ แซ่บเนาะต้องลอง เนาะเอาเอากินกินกินเนาะหน่อยสิเป็นผู้ชาวอยู่สิทุรีทุลังแล้วบ่ไหวแล้วเนาะเอาสบายดีสบายดี
เออ โด
โดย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 
ยโดยสบายด
อ่าฮะโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า
ี
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยค่ำไว้ค่ำว่าเด้ ว่าอยู่มามื้อใดก็ฝนตกที่แหละมันก็บ่พอสิได้เป็นลาย แท้จริงเฮือนพ่อบ่นุ่มก็ว่าอยากลงไปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า มันก็บ่พอใช้ลงไปพี่น้องเนาะคือเว้าเลยย่างมันก็ไกลโพดพี่น้องก็ย่างก็ได้ มาบัด อ่าทีละผลก็คือว่าคู่มือคู่เว้นนั่นนี่อีหลี เอ้าพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าว่าม่วนนวลหูจังใดก็ กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กับป่า